สัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ที่ไม่ยอมจำนน ยูเครน คือชาติที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า หัวใจที่กล้าแกร่ง และสติปัญญาที่เฉียบแหลมนั้น ยิ่งใหญ่กว่าขนาดของกองทัพ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับคลังแสงแห่งจิตวิญญาณนักรบ เพื่อจัดอันดับ ยี่สิบ สุดยอดอาวุธที่ดีที่สุดของยูเครน ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหล็กกล้า แต่คือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างนวัตกรรมของตนเอง การสนับสนุนจากพันธมิตร และจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ ที่สามารถพลิกสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างน่าทึ่ง อันดับที่ ยี่สิบ AK-74 รุ่นดัดแปลง ตำนานที่ถูกปลุกให้ทรงพลังกว่าเดิม AK-74 และปืนตระกูล เอ เค ที่ถูกอัปเกรดโดยทหารยูเครน ประเภท ปืนเล็กยาวจู่โจม บทบาท อาวุธประจำกายของนักรบผู้พิทักษ์แผ่นดิน มันคือเครื่องมือที่อยู่ในมือของทหารทุกนายที่ยืนหยัดในแนวหน้า คุณสมบัติเด่น ยูเครนได้นำความน่าเชื่อถือของปืนตระกูล เอ เค มาผสมผสานกับเทคโนโลยีตะวันตก พวกเขาได้ติดตั้งรางพิกาตินีเพื่อใส่กล้องเล็ง ด้ามจับ และอุปกรณ์เสริมต่างๆ เปลี่ยนปืนยุคโซเวียตให้กลายเป็นอาวุธที่แม่นยำและเข้ากับยุคสมัย มันคือสัญลักษณ์ของการปรับตัว การนำสิ่งที่มีอยู่มาทำให้ดีที่สุด เพื่อปกป้องบ้านเกิด อันดับที่ สิบเก้า M777 เสียงกระซิบจากยมทูต ปืนใหญ่ที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว และยิงได้อย่างแม่นยำ ประเภท ปืนใหญ่ลากจูง บทบาท สร้างกำแพงไฟเพื่อหยุดยั้งการบุกของข้าศึก และสนับสนุนการรุกคืบของฝ่ายเดียวกันจากระยะไกล คุณสมบัติเด่น M777 มีน้ำหนักเบากว่าปืนใหญ่ในระดับเดียวกัน แต่ที่เด็ดของมันคือการใช้กระสุนนำวิธี Excalibur ที่เปลี่ยนการยิงแบบสุ่มให้กลายเป็นการโจมตีแบบศัลยกรรมที่แม่นยำในระดับเมตร มันคือเครื่องมือที่ทำให้ทหารราบยูเครนมั่นใจว่ามีการสนับสนุนที่เชื่อถือได้เสมอ อันดับที่ สิบแปด เอส เอส ยี่สิบสอง Bohdana ความภาคภูมิใจแห่งชาติที่ถือกำเนิดขึ้นบนแผ่นดินยูเครน บทบาท เป็นคำตอบของยูเครนต่อปืนใหญ่ของศัตรู และเป็นสัญลักษณ์แห่งการพึ่งพาตนเองด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ คุณสมบัติเด่น Bohdana คือปืนใหญ่ที่ผลิตเองรุ่นแรกที่ใช้กระสุนมาตรฐานนาโต้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร มันมีเรื่องราวอันน่าจดจำเมื่อถูกใช้ในภารกิจปลดปล่อยเกาะงู ซึ่งเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่ายูเครนก็มีเทคโนโลยีทางทหารที่ทรงพลังไม่แพ้ใคร อันดับที่ สิบเจ็ด M2 Bradley อัศวินผู้พิทักษ์ทหารราบ ไม่ใช่แค่รถลำเลียงพล แต่มันคือรถรบเต็มรูปแบบ ประเภท ยานรบสนับสนุนทหารราบ บทบาท บอดี้การ์ดของทหารราบยูเครน มีหน้าที่นำทหารเข้าสู่สมรภูมิที่อันตรายที่สุด พร้อมกับมอบอำนาจการยิงที่เหนือกว่า คุณสมบัติเด่น แบรดลีย์คือฝันร้ายของทหารราบตรงข้าม มันมาพร้อมกับปืนใหญ่อัตโนมัติ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรที่ยิงได้รวดเร็ว และที่อันตรายที่สุดคือ ขีปนาวุธที่ทำให้มันสามารถล่ารถถังได้ด้วยตัวมันเอง มันเปลี่ยนทหารราบให้กลายเป็นหน่วยล่ายานเกราะเคลื่อนที่ อันดับที่ สิบหก Leopard สอง นักล่าจากตะวันตก เมื่อพยัคฆ์ร้ายแห่งเยอรมนีเดินทางมาถึงสมรภูมิยูเครน ประเภท รถถังหลัก บทบาท เป็นหัวหอกในการบุกทะลุทะลวงแนวป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าศึก และต่อกรกับรถถังที่ทันสมัยที่สุดของฝ่ายตรงข้าม คุณสมบัติเด่น Leopard สอง เป็นรถถังที่ดีที่สุดในโลก มันคือความลงตัวของอำนาจการยิง เกราะป้องกัน และความคล่องตัว การมาถึงของมันคือการยกระดับกองทัพบกยูเครนให้มีขีดความสามารถในการรุกที่น่าเกรงขามยิ่งขึ้น อันดับที่ สิบห้า Leleka-100 ดวงตาแห่งฟีนิกซ์ อากาศยานไร้คนขับที่เกิดจากสติปัญญาของชาวยูเครน ประเภท โดรนลาดตระเวน บทบาท เป็นดวงตาบนท้องฟ้าที่มองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของศัตรู และชี้เป้าหมายให้กับหน่วยปืนใหญ่เพื่อโจมตีอย่างแม่นยำ คุณสมบัติเด่น Leleka-100 คือโดรนที่ยูเครนสร้างเอง มีความสามารถในการทนทานต่อสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูได้ดี มันคือฮีโร่ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการยิงปืนใหญ่ที่แม่นยำทุกลูก อันดับที่ สิบสี่ CAESAR สายฟ้าฟาดแห่งสมรภูมิ ปืนใหญ่ที่มาเร็ว เคลมเร็ว และหายตัวได้เร็วที่สุด บทบาท โจมตีและทำลายเป้าหมายแบบฉาบฉวย สร้างความปั่นป่วนให้แนวหลังของศัตรู คุณสมบัติเด่น CAESAR คือปรมาจารย์แห่งการรบแบบยิงแล้วหนี มันสามารถเข้าที่ตั้ง ยิงกระสุน หก ลูก และเคลื่อนย้ายออกจากตำแหน่งภายในเวลาไม่ถึง สาม นาที ทำให้ศัตรูไม่มีโอกาสแม้แต่จะหาตำแหน่ง และยิงตอบโต้กลับมาได้ทัน อันดับที่ สิบสาม Stugna-P เพชฌฆาตจากที่กำบัง อาวุธต่อต้านรถถังที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องชีวิต ประเภท ระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิธี บทบาท นักล่ารถถังระยะไกลที่ภาคภูมิใจที่ผลผลิตของยูเครนเอง คุณสมบัติเด่น นวัตกรรมที่สำคัญที่สุดของ Stugna-P คือ แผงควบคุมการยิงระยะไกล ที่ทำให้สามารถซ่อนตัวในที่ปลอดภัย ห่างจากแท่นยิงได้ถึง ห้าสิบ เมตร ทำให้ลดความเสี่ยงในการถูกโจมตีสวนกลับเป็นศูนย์ มันคืออาวุธที่ฉลาดและคำนึงถึงชีวิตของทหารเป็นสำคัญ อันดับที่ สิบสอง NLAW หมัดน็อกในระยะประชิด อาวุธที่ทหารราบทุกคนสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย ประเภท ขีปนาวุธต่อต้านรถถังประทับบ่า บทบาท อาวุธสำหรับการซุ่มโจมตีในสงครามกลางเมือง และในระยะใกล้ มันคือเครื่องมือที่ทำให้ทหารราบธรรมดากลายเป็นนักล่ารถถัง คุณสมบัติเด่น NLAW ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายที่สุด มันมีระบบนำวิธีแบบคาดการณ์เส้นทาง หรือ พี แอล โอ เอส และสามารถโจมตีจากมุมสูง ซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถัง ได้โดยอัตโนมัติ มันคืออาวุธที่สมบูรณ์แบบสำหรับกองกำลังป้องกันดินแดน อันดับที่ สิบเอ็ด NASAMS และ IRIS-T คู่หูผู้พิทักษ์น่านฟ้า ระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลางที่สร้างโดมเหล็กปกป้องเมืองต่างๆของยูเครน ประเภท ระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลาง บทบาท สกัดกั้นขีปนาวุธร่อน โดรน และเครื่องบินรบของข้าศึกที่พยายามโจมตีเป้าหมายพลเรือน และโครงสร้างพื้นฐาน
คุณสมบัติเด่น ระบบทั้งสองนี้ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศหลายชั้น IRIS-T จากเยอรมนีมีอัตราความสำเร็จในการสกัดกั้นสูงมาก ส่วน NASAMS จากสหรัฐนอร์เวย์มีความยืดหยุ่นและน่าเชื่อถือ พวกมันคือผู้ที่ทำงานอย่างเงียบๆ เพื่อช่วยชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน อันดับที่ สิบ Storm Shadow หรือ SCALPEG หอกทะลวงเกราะ ขีปนาวุธร่อนที่บินลึกเข้าไปโจมตีหัวใจของศัตรู ประเภท ขีปนาวุธร่อนยิงจากอากาศยาน บทบาท ทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์มูลค่าสูงที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรู ซึ่งอาวุธอื่นไม่สามารถเข้าถึงได้ คุณสมบัติเด่น ขีปนาวุธชนิดนี้มีคุณสมบัติล่องหน และบินในระดับต่ำ ทำให้ยากต่อการตรวจจับ มันคืออาวุธที่ทำให้ยูเครนสามารถโจมตีสะพาน คลังอาวุธ และศูนย์บัญชาการที่เคยคิดว่าปลอดภัยได้อย่างแม่นยำ อันดับที่ เก้า ATACMS แขนยาวของ HIMARS เมื่อระยะยิงไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไป ประเภท ขีปนาวุธทิ้งตัวทางยุทธศาสตร์ บทบาท ยกระดับการโจมตีจากระยะไกลไปอีกขั้น ทำให้เป้าหมายเกือบทุกแห่งในดินแดนที่ถูกยึดครอง ตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน คุณสมบัติเด่น ATACMS ถูกยิงจากแท่นยิง HIMARS แต่มีพิสัยไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร มันคืออาวุธที่ทำให้ยูเครนสามารถโจมตีสนามบินและฐานทัพที่อยู่ลึกในหลังแนวได้สำเร็จ ทำให้ศัตรูต้องย้ายทรัพย์สินที่มีค่าออกไปให้ไกลยิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการรบโดยตรง
อันดับที่ เจ็ด Bayraktar ที บี ทู บทเพลงแห่งอิสรภาพ โดรนที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ในช่วงแรกของสงคราม ประเภท อากาศยานรบไร้คนขับ หรือ ยู ซี เอ วี บทบาท เป็นนักล่าในเงามืด คอยทำลายขบวนยานเกราะ และระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก และสร้างขวัญกำลังใจให้คนทั้งชาติ คุณสมบัติเด่น ที บี ทู คือโดรนที่ใช้งานง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูง มันใช้ขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ขนาดเล็ก แต่แม่นยำ ความสำเร็จของมันในช่วงแรกของสงครามโด่งดัง จนกระทั่งชาวยูเครนแต่งเพลงให้กับมัน มันคืออาวุธที่ไม่ได้รบแค่ในสนามรบ แต่ยังรบในสงครามข้อมูลข่าวสารได้อย่างยอดเยี่ยม อันดับที่ หก โดรนทางทะเล หรือ Sea Drones ฝูงต่อพิฆาตแห่งทะเลดำ นวัตกรรมพลิกเกมที่เกิดจากสมองของชาวยูเครน ประเภท โดรนผิวน้ำไร้คนขับ หรือ ยู เอส วี บทบาท นักฆ่าเรือรบ ออกแบบมาเพื่อท้าทายอำนาจทางทะเลของกองเรือรัสเซียในทะเลดำ คุณสมบัติเด่น นี่คือสุดยอดแห่งการรบนอกรูปแบบ ยูเครนได้เปลี่ยนเรือบังคับวิทยุให้กลายเป็นตอร์ปิโดนำวิถี ที่บรรทุกระเบิด และพุ่งเข้าใส่เรือรบราคาหลายพันล้าน มันคืออาวุธที่คุ้มค่าเกินราคา สามารถจมและสร้างความเสียหายให้เรือรบใหญ่ ๆ ได้สำเร็จ และบีบให้กองทะเลดำที่เคยน่าเกรงขามต้องหลบซ่อนตัวลง อันดับที่ ห้า โดรน FPV การปฏิวัติแห่งสนามเพาะ อาวุธที่เปลี่ยนนักเล่นเกมให้กลายเป็นพลซุ่มยิงที่อันตรายที่สุด ประเภท โดรนพลีชีพ บทบาท อาวุธโจมตีที่แม่นยำในระดับยุทธวิธี มันคือฝันร้ายของทหารราบและยานเกราะในแนวหน้า คุณสมบัติเด่น FPV คือนวัตกรรมที่แท้จริง มันคือการนำโดรนแข่งราคาถูกมาติดระเบิด ผู้ควบคุมจะมองเห็นภาพผ่านแว่น วี อาร์ และบังคับมันพุ่งชนเป้าหมายเหมือนในวิดีโอเกม มันราคาถูก แม่นยำ และมีจำนวนมหาศาล สามารถทำลายรถถังราคาหลายล้านดอลลาร์ ด้วยโดรนราคาไม่กี่ร้อยดอลลาร์ มันคืออาวุธที่สมดุลพลังในสนามรบได้อย่างแท้จริง อันดับที่ สี่ เอฟ จี เอ็ม หนึ่งสี่แปด Javelin นักบุญผู้พิฆาตรถถัง อาวุธต่อต้านรถถังที่กลายเป็นตำนานแห่งการปกป้องกรุงคีเอฟ ประเภท ขีปนาวุธต่อต้านรถถังประทับบ่า บทบาท หยุดยั้งการบุกของขบวนรถถังขนาดใหญ่ และมอบอำนาจการทำลายล้างที่เหนือกว่าให้กับทหารราบ คุณสมบัติเด่น Javelin คือตัวเปลี่ยนเกมสำหรับทหารราบ มันมีระบบยิงแล้วลืม หรือ Fire and Forget และวิถีการโจมตีจากมุมสูง หรือ Top Attack ซึ่งเป็นจุดที่เกราะรถถังเบาบางที่สุด ในช่วงแรกของสงคราม มันคืออาวุธที่ช่วยให้ทหารยูเครนเพียงไม่กี่นาย สามารถหยุดขบวนรถถังยาวหลายสิบกิโลเมตรได้สำเร็จ อันดับที่ สาม Neptune ตรีศูลแห่งท้องทะเล ขีปนาวุธที่ส่งเรือธงของรัสเซียลงสู่ก้นบึ้งแห่งทะเลดำ ประเภท ขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือรบ บทบาท อาวุธแห่งความภาคภูมิใจของชาติ ออกแบบมาเพื่อปกป้องชายฝั่ง และท้าทายอำนาจทางทะเลของศัตรู คุณสมบัติเด่น Neptune คือขีปนาวุธที่ยูเครนพัฒนาและผลิตเองทั้งหมด และมันได้สร้างประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจารึก ด้วยการยิงขีปนาวุธ Neptune เพียงสองลูก ใส่เรือลาดตระเวน มอสกวา ซึ่งเป็นเรือธงและหัวใจของกองเรือทะเลดำรัสเซีย จนจมลงสู่ก้นทะเล มันคือการประกาศศักดาที่กึกก้องที่สุด อันดับที่ สอง เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS อาวุธที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนเกมในสนามรบ แต่มันคือผู้ที่เขียนกฎของสงครามขึ้นมาใหม่ ประเภท ระบบจรวดหลายลำกล้องเคลื่อนที่เร็ว บทบาท มีหน้าที่ตัดเส้นเลือดใหญ่ และทำลายระบบประสาทของกองทัพศัตรู คุณสมบัติเด่น HIMARS คือความสมบูรณ์แบบของความแม่นยำ ระยะยิง และความคล่องตัว ความแม่นยำราวจับวาง ด้วยจรวดนำวิถีด้วยดาวเทียม หรือ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส มันสามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกล แปดสิบ กิโลเมตร โดยมีความคลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่เมตร
ผู้ทำลายโลจิสติกส์ การมาถึงของ HIMARS ทำให้ยูเครนสามารถทำลายคลังกระสุน ศูนย์บัญชาการ และสะพานที่อยู่ลึกในแนวหลังของรัสเซียได้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ระบบส่งกำลังบำรุงของศัตรูเป็นอัมพาต นักฆ่าที่ไม่มีใครจับได้ ความคล่องตัวสูงของมันทำให้มันสามารถยิงแล้วหนีได้ในเวลาไม่กี่นาทีทำให้มันเป็นเป้าหมายที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำลาย อันดับที่ หนึ่ง The Will to Fight หรือเจตนาในการต่อสู้ อาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ไม่มีชาติไหนสามารถมอบให้ได้ มันคือหัวใจของชาวยูเครนทุกคน ประเภท อาวุธทางวิญญาณ บทบาท เป็นรากฐานของทุกการกระทำ เป็นพลังขับเคลื่อนที่ทำให้ทหารและพลเรือนลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิด ครอบครัวและอิสรภาพของตนเอง คุณสมบัติเด่น สิ่งนี้ไม่สามารถผลิตได้ในโรงงาน แต่มันถูกหล่อหลอมขึ้นจากประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม มันคือความสามัคคีของคนทั้งชาติ มันคือความคิดสร้างสรรค์ในการดัดแปลงอาวุธ มันคือความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูที่ใหญ่กว่า อาวุธทุกชิ้นในรายการนี้จะไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง หากปราศจากเจตนาในการต่อสู้ของผู้ที่ใช้งานมัน ในสนามรบยุคใหม่ ชัยชนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนกำลังพลเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการปรับตัว เทคโนโลยีที่ใช่ และที่สำคัญที่สุด คือหัวใจที่ไม่ยอมจำนน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ อาวุธชิ้นไหนที่ทำให้คุณทึ่งได้มากที่สุด หรือมีอาวุธชนิดอื่นที่คุณคิดว่าควรจะติดอันดับในวันนี้ ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ถ้าคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ยุทโธปกรณ์และการทหารแบบเจาะลึกอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน กดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้นี้ออกไป และที่สำคัญที่สุด กด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจจากช่องเราในอนาคตสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ